สระอี
สระอี
เอานิ้วมาชี้เร็วสระอี
สระอี
ตออี
ตออีตี
สอ
สออีสี
ตออา
ตออาตา
สออี
สออีสี
ตาสี
ตาสี
เก่งมาก ตออา
ตออาตา
สออี
สออีสี
มออี
มออีมี
นออา
นออานา
ดออี
ดออีดี
ตาสี
ตาสี
มีนาดี
มีนาดี
อ่ะนออา
นออานา
ตออา
ตออาตา
สออี
สออีสี
มออี
มออีมี
รออู
รออูรู
งออู
งออูงู
นาตาสี
นาตาสี
มีรูงู
มีรูงู
เก่งมาก นออา
นออานา
ตออา
ตออาตา
สออี
สออีสี
มออี
มออีมี
รออู
รออูรู
ปออู
ปออูปู
นออา
นออานา
นาตาสี
นาตาสี
มีรูปูนา
มีรูปูนา
มาสระเอ
สระเอ
นี่สระเอ
สระเอ
กอเอเก
กอเอเก
ลอเอเล
ลอเอเล
เกเร
เกเล
เก่งมากทอเอเท
ทอเอทอเอเท
ยออา
ยออายา
เทยา
เทยา
ตออา
ตออาตา
ขอเอ
ขอเอเข
ตาเข
ตาเข
เอามาวอเอเว
วอเอเว
วอเอ
วอเอเว
วอเอ
วอเอเว
ลออา
ลออาลา
เวลา
เวลา
สออา
สออาสา
กอเอ
กอเอเก
สาเก
สาเก
ฮอเอ
ฮอเอเฮ
ฮออา
ฮออาฮา
เฮฮา
เฮฮา
เก่งมากค่ะ